เนี่ยพอมันเป็นปืนแบบไม่เห็นไม่มีกล้องอะที่มันเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่าคอมดลูกมันอยู่ตรงไหน แต่เงี้ยเราต้องหาก่อน
อืม
มันจะระคายเคืองต่อคอมดลูกมันด้วยมีแผลข้างใน
อืม
มีเมือกไงต้องกดปุ่มกดสั่น เนี่ยเราก็แย่ปืนได้เลย เจออย่างเนี่ยคอมดลูก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแพะพรชัยฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาผสมเทียมแพะกัน โดยใช้ปืนผสมเทียมแพะ DIY นะครับ จะเป็นปืนผสมด้วยตัวเองนะครับ ใช้ง่าย จะเป็นแบบมีกล้องนะครับ ความชัดประมาณ 15 ล้านครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะชัดแค่ไหน เราจะมีคนทดสอบเป็นน้องฝึกงานนะครับ ที่ไม่เคยผสมเทียมเลย แล้วก็เอามาใช้ปืนเนี่ยครับเป็นครั้งแรก เรามาดูกันว่าน้องจะผสมได้หรือเปล่าครับ นี่อย่างแรกเลยดู จับเปิด แล้วก็ดูเราตั้งปืนเนี่ยทางเข้าอ่ะ45 องศา เห็นปะก่อนที่จะแยงขึ้นไป เนี่ยจังหวะนี้มันจะดิ้นต้องเก่งหน่อย แล้วก็ทับปืนไว้ เจออย่างเนี่ยของมดลูก เห็นไหม เห็นเดี๋ยวหมุนให้อันนี้หมุนได้เยอะ หมุนได้เป็นวงกลมอ่ะ ของดีของดี หมุนได้ทั่วเลย ได้เห็นชัดๆแป๊บ นี่ครับนี่คือผสมได้เลยเพราะว่าปากมดลูกเนี่ยเปิดอยู่แล้วเราก็แทงปืนเข้าไปในช่องนี้ได้เลยโอเคไหม มาลองนะ เนี่ยถ้ามันเนี่ยเดี๋ยวขยับออกมาหน่อยนึงจะได้ดูมันจะได้ชัดหน่อย
ทำไมต้องมีปุ่มสั่นด้วยพี่
ในไอเนี่ยเวลาแพ้เป็นสัตว์อ่ะในคอมดลูกมันนะมันจะมีเมือกผสมออกมาแล้วเมือกเนี่ยมันจะมาปิดบังกล้องข้างหน้านี่เห็นปะเราต้องมีกดปุ่มกดสั่นเพื่อให้เมือกเนี่ยกระจายเนี่ยมันจะชัดขึ้นเนี่ยผสมได้ตัวนี้
ค่อยดันเข้าไป
เนี่ยทางเนี้ยเราดันปุ๊บแล้วก็หา ของมดลูก
ต้องกดด้วยใช่ไหมคะ
กดถ้ามันมองไม่เห็นสั่นนะเราก็กระทบมาหน่อยหนึ่ง ปุ๊บดูซ้ายขวา
อ๋อ
นี่ มีเมือกไงต้องกดปุ่มกดสั่น เนี่ยเราก็แย่ปืนได้เลยเอามือซ้ายจับปืน มือที่ไม่ถนัดอ่ะโอเค เนี่ยเข้าแล้วกด ปล่อย ค่อยๆออก
เป็นไงง่ายไหม
โอเคเป็นไงง่ายไหม
ง่ายง่ายดีค่ะแต่ว่า
เคยผสมไหม
ไม่เคยค่ะ
เนี่ยรอบแรกแล้วเป็นไง
ก็ดูง่ายดีค่ะถ้าเกิดมีกล้องนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องก็คงจะเดารู้ยากเหมือนกัน
ครั้งแรกนะ เยอะๆเลย เยอะ เนี่ยสบาย ช่องนี้เลย โอเคเห็นยัง
อ่ะใช้ปืนนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ไอ้ครั้งแรกที่ผมส้มนี่คือว่าเห็นเป็นรูปของมันรูปเป็นยังไง
อืม
พอปล่อยตรงไหนผมแล้วก็ กระยะทุกว่าเชื้อคืออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้เป็นความเป็นยำเพิ่มมากขึ้น
ตอนที่เราเรียนอ่ะคือเราเห็นแค่ภาพใช่ไหมแต่อันเนี้ยได้เห็นของจริงเลยเราเคยเห็นของจริงอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยครับ
อ่าอันนี้ครั้งแรกเนาะ
ทำให้เห็นหน้าตาว่าคลองมดลูกเป็นยังไงครับ
อืม
แล้วก็ทำให้รู้ว่าควรสอดปืนยิงน้ำเชื้อไปทางไหน ผมไม่เคยผสมเทียมมาก่อนเลยครับ แต่สามารถทำได้ครับ ช่วยให้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยผสมเทียมมาก่อนเลย พอทำแล้วง่ายมากครับ
อืม เป็นไงบ้างหนูใช้ปืนนี้แล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ก็สำหรับที่หนูได้ผสมเทียมครั้งแรกนะคะแล้วได้ใช้กล้องนี้ก็ รู้สึกว่ามันใช้ง่ายค่ะเราได้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะได้กะระยะถูกค่ะ
เคยผสมเทียมมาไหม
หนูยังไม่เคยผสมเทียมค่ะนี่เป็นประสบการณ์แรกของหนูค่ะการใช้ปืนนี้นะคะก็สามารถใช้ในการผสมเทียมได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะก็เหมาะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะทั่วไปได้เลยค่ะที่ต้องการจะผสมเทียมเองก็สามารถซื้อกล้องนี้มาใช้เองได้เลยค่ะ ก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าง่ายดีค่ะ รู้สึกว่ากะระยะถูกว่าต้องปล่อยตรงนี้เข้ารูนี้ค่ะ เห็นชัดขึ้นค่ะ
เนี่ยพอมันเป็นปืนแบบไม่เห็นไม่มีกล้องอะพี่มันเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่าของมดลูกมันอยู่ตรงไหนหรือว่าทางเข้าของมดลูกมันอะที่เราจะสอดปืนเข้าไปอะแต่ถ้าเราเป็นกล้องอะเราสามารถเห็นได้เลยว่าของมดลูกหรือทางเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้
คือถ้าเนี้ยเราต้องเล็งนาน
ใช่เราต้องหา เค้นหาแล้วคราวเนี้ยไอ้ของมดลูกมันจะเป็นเหมือนบาดแผลข้างในแต่เราถ้าใช้ปืนอะปืนแบบ DIY แบบกล้องอะนะมันแป๊บเดียวพี่มันเหมือนแบบมันไม่ระคายเคืองเยอะอะเราเข้าไปปุ๊บก็เห็นเลยแล้วก็สอดปืนตามไปแต่อย่างเงี้ยเราต้องหาก่อน
อืม
มันจะระคายเคืองต่อของมดลูกมันด้วยมีแผลข้างใน
อืม
นี่เป็นปืนผสมเทียมแพะแบบ DIY นะครับ ประโยชน์มันเลยก็มีกล้องความชัด 15 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วกล้องเนี่ยตัวกล้องสามารถหมุน 360 องศา หรือว่ารอบตัวกล้องได้เลยครับ แล้วก็มีไฟส่อง แล้วก็มีระบบสั่นเอาไว้สั่นกระจายเมือกที่บังบริเวณกล้องข้างหน้าเนี่ยครับ ใช่ แล้วก็มีเป็นสามารถอัดวิดีโอขณะที่เราผสมได้ครับ แล้วก็เป็นถ่ายภาพได้ แล้วก็มี Memory Card สามารถบันทึกแล้วก็เอาไปเสียบต่อในคอมได้ ใช้ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่พรชัยอินเตอร์เทรดครับ ตอนนี้มีโปรอยู่ก็คือผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยครับ <laughs>